สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาศึกษาบทเรียน วิชาประวัติศาสตร์เรื่องการเมืองการปกครองสมัยสุโขทัย เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรขอมได้ขยายอำนาจเข้ามาในดินแดนที่เป็นที่ตั้งของประเทศไทยในปัจจุบัน ได้แก่ ดินแดนภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ ทำให้ดินแดนแถบนี้ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนั้น อยู่ภายใต้อิทธิพลและการปกครองของอาณาจักรขอม แต่เมื่อสิ้นรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด อาณาจักรขอมก็เสื่อมอำนาจลง คนไทยกลุ่มต่างๆ รวมทั้งคนไทยที่สุโขทัย จึงพากันตั้งตนเป็นอิสระ ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด พ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยาง และพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช ร่วมกันชิงอำนาจจากขอมกลับคืนมาได้ ซึ่งขณะนั้นมีขอมสบาดโขนลำพง ปกครองเมืองสุโขทัยอยู่ แต่ต่อมาได้แต่งตั้งพ่อขุนบางกลางหาว ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ โดยใช้พระนามว่าศรีอินทราทิตย์ การสร้างความสัมพันธ์อันดีกับพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช ด้วยความเป็นพระสหายของพ่อขุนทั้งสอง และเครือญาติสนิททางการสมรส คือพระมเหสีของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั้น มีเชื้อพระวงศ์เป็นพระขนิษฐาของพ่อขุนผาเมือง มีพระนามว่านางเสือง ซึ่งต่อมาได้มีโอรสเสวยราชสมบัติ ปกครองอาณาจักรสุโขทัยให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาถึงสองพระองค์คือพ่อขุนบานเมือง และพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สุโขทัยนั้นหมายถึง รุ่งอรุณแห่งความสุข ซึ่งมีปัจจัยที่เอื้อต่อการสถาปนากรุงสุโขทัยคือ หนึ่ง ขอมเสื่อมอำนาจลงเนื่องจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงสวรรคต สอง ความเข้มแข็งของผู้นำและความสามัคคีของคนไทย สาม ทำเลที่ตั้งกรุงสุโขทัยเหมาะสม อยู่บนฝั่งแม่น้ำยม และมีการคมนาคมที่สะดวก อาณาจักรสุโขทัยก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันหก รวมระยะเวลา สองร้อยสิบสี่ ปี ซึ่งมีพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง รวมเก้าพระองค์ ได้แก่ หนึ่ง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ สอง พ่อขุนบานเมือง สาม พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สี่ พระยาเลอไทย ห้า พระยาง่วนำถม หก พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พญาลิไทย เจ็ด พระมหาธรรมราชาที่สอง แปด พระมหาธรรมราชาที่สาม ไสลือไทย และ เก้า พระมหาธรรมราชาที่สี่ พระเจ้าบรมปาล การปกครองสมัยสุโขทัย คุณครูจะขอแบ่งเป็นสองช่วงนะคะ ก็คือการปกครองในสมัยสุโขทัยตอนต้น และการปกครองในสมัยสุโขทัยตอนปลาย แต่ถ้าเราพูดถึงการปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น เราจะเห็นได้ว่าอาณาจักรไม่ได้กว้างขวางมากนัก รวมถึงราษฎรหรือไพร่ก็ยังมีจำนวนไม่มาก จึงมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ซึ่งเป็นการปกครองที่พระมหากษัตริย์หรือผู้ปกครองได้ใกล้ชิดกับประชาชน ซึ่งเราจะเห็นได้จากศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง ได้เขียนไว้ว่าในปากประตูมีกระดิ่งอันหนึ่งแขวนไว้นั้น ไพร่ฟ้าหน้าปก กลางบ้านกลางเมือง มีถ้อยมีความ เจ็บท้องข้องใจ มันจะกล่าวถึงเจ้าถึงขุนบ่อไร้ ไปลั่นกระดิ่งอันท่านแขวนไว้ พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองได้ยิน เรียกเมื่อถามส่วนความแก่มันด้วยซื่อ ไพร่ในเมืองสุโขทัยจึงชม ในศิลาจารึกที่ครูเอามาให้ดูนั้น แปลได้ว่า ในปากประตูวังจะมีกระดิ่งที่แขวนไว้ หากประชาชนมีความทุกข์ร้อนเรื่องใด ก็สามารถไปสั่นกระดิ่งที่แขวนเอาไว้นั้น เมื่อเจ้าเมืองก็คือพ่อขุนรามคำแหงได้ยินเสียง ก็จะเสด็จมาพิพากษาคดีด้วยตัวของพระองค์เอง แสดงให้เห็นว่าราษฎรกับพระมหากษัตริย์จะมีความใกล้ชิดกัน มาถึงการปกครองในสมัยสุโขทัยตอนปลายนะคะ อาณาจักรสุโขทัยเริ่มที่จะกว้างใหญ่และมีจำนวนราษฎรที่เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปกครองแบบพ่อปกครองลูกที่เป็นแบบใกล้ชิดกัน มันก็จะดูไม่ทั่วถึงใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงมีการปรับเปลี่ยนการปกครองมาเป็นการปกครองแบบธรรมราชา ก็คือการปกครองที่กษัตริย์ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการปกครองนั่นเองค่ะ โดยหลักธรรมที่ครูพูดถึงนั้นคือ หลักทศพิธราชธรรม ซึ่งเป็นหลักธรรมสำหรับพระมหากษัตริย์และผู้ปกครองบ้านเมือง มีดังนี้ หนึ่ง การให้ คือการเสียสละทรัพย์สิ่งของ การให้น้ำใจแก่ผู้อื่น สอง การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย คือความประพฤติที่ดีงาม ทั้งกาย วาจา และใจ สาม ความเสียสละ คือเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สี่ ความซื่อตรง คือความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ห้า ความอ่อนโยน คือความสุภาพ ความมีอัธยาศัยที่นุ่มนวล หก การข่มกิเลส คือการบำเพ็ญความเพียร การตั้งใจทำหน้าที่ด้วยความเพียร เจ็ด ความไม่โกรธ คือความไม่มุ่งร้ายแก่ผู้อื่น แปด ความไม่เบียดเบียน คือการไม่เบียดเบียนทั้งตนเอง และไม่บีบคั้นผู้อื่น เก้า ความอดทน คือมีความมั่นคงหนักแน่น ไม่หวั่นไหวกับการกระทำของตนเอง สิบ ความไม่คลาดจากธรรม คือความหนักแน่น ยึดถือความถูกต้อง และมีความเป็นธรรมค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่สมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพญาลิไทย เป็นการเริ่มการปกครองแบบธรรมราชา วิธีการสังเกตการปกครองของครูอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือถ้าเป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ก็จะสังเกตที่คำขึ้นต้นว่าพ่อขุนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นการปกครองแบบธรรมราชา พระมหากษัตริย์ก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูรูปแบบการปกครองหัวเมืองในสมัยสุโขทัยกันเลยค่ะ ไกลที่สุดนะคะก็คือเมืองประเทศราชค่ะ ซึ่งอยู่ไกลจากอาณาจักรสุโขทัยค่อนข้างที่จะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้เจ้าเมืองเดิมปกครองเมืองของตนเองค่ะ แต่เราไม่ให้ปกครองแบบเปล่าๆนะคะ เราจะต้องมีการส่งเครื่องราชบรรณาการมาถวายที่อาณาจักรด้วย เพื่อที่จะแสดงถึงความจงรักภักดีต่ออาณาจักรสุโขทัยนั่นเองค่ะ ซึ่งได้แก่ ทวาย เวียงจันทน์ และมะละกาค่ะ ใกล้เข้ามามากขึ้นนะคะ ก็คือหัวเมืองชั้นนอก อีกชื่อหนึ่งก็คือหัวเมืองพระยามหานครนั่นเองค่ะ เราจะส่งขุนนางชั้นสูง หรือผู้ที่มีความสามารถนะคะ ไปปกครองที่เมืองนี้ค่ะ ซึ่งได้แก่ เชียงทอง แพร่ ศรีเทพ และพระบาง ใกล้เข้าเมืองราชธานีอีกนิดนึงก็คือ เมืองลูกหลวง หรือเมืองหน้าด่าน เราจะส่งเจ้านายนะคะ หรือเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงที่เราไว้วางใจ หรือพระมหากษัตริย์ไว้วางใจไปปกครองนั่นเองค่ะ ซึ่งได้แก่ เมืองศรีสัชนาลัย เมืองสองแคว เมืองสะหลวง และเมืองนครชุม สุดท้ายก็ต้องมีราชธานีหรือเมืองหลวง คือเมืองสุโขทัย ปกครองโดยพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ จากที่นักเรียนได้เรียนรู้แล้วนะคะ ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นด้านหน้าจอ จากนั้นทำแบบฝึกหัดเรื่องการเมืองการปกครองสมัยสุโขทัยส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ